มา test i เจ็ด สองพันหกร้อย กันนะครับ ใน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า บนเมนบอร์ด พี แปด แซด หก แปด วี แอล เอ็กซ์ ครับ ว่าจะแรงขนาดไหน เริ่มจากการปรับที่ ultra กันเลยเนาะ อื้อหือ
ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อน Help Kill him Kill him. มันแกล้งเรานี่หว่าอย่างเงี้ย
อย่าเพื่อนอย่า ตายเลย อ่ะ คลิปนี้การเล่นครั้งที่สอง ตั้งค่าแบบสูงพอนะครับ สูง แล้วมาดู frame rate กัน ไหลลื่นมากเลยบอกเลย บน GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แบบมีเพลทหลังนะครับ ระบายความร้อนได้ดี กับการปรับภาพสูงทั้งหมด ขนาดโดดร่มยังลื่นขนาดนี้ หุย <laughs> ต่อยมัน นี่ นี่ นี่
เฮ้ยมันเล่นไม่เป็นเหรอทำไมมัน <laughs> มันเป็นง่อยอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ๊ะ ไม่เป็นไรปล่อยไว้อย่างเงี้ย อ้าว ฆ่าไปหนึ่งเฉยเลย อ๋อ เมื่อกี้ เฮ้ย เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้อะ เอ้า เฮ้ย เพื่อน
ยิงมาจากไหนวะ
โอ้โห เกือบโดนเหมือนกันนะเนี่ย อ้อ
ยิงยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขายิงผมยังไง
อ๋อ รู้แล้วยิงยังไง <laughs> ขึ้นมายิง อ่ะ อันนี้ต่อเลยนะครับ ปรับเป็นปานกลางกันดีกว่า ปรับอะไรก็แพ้ ซี พี ยู แปด คอนะครับ ไปเลย อุ้ย หวัดเสียว โอ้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 อุ้ยอุ้ยเออ เออ เฮ้ย โอ้โห รอดไหมเนี่ย เอาเหยียบ เอาเฮ้ย โอ้โห การออกมาของผม ตาย เฮ้ย กระโดดลงไปตายเอาวะเนี่ย
อ่าเฮ้ยเลยเฮ้ยเลยเลย
เอา <laughs> เพื่อนช่วยหน่อย
หันตูดให้ <laughs>
ไปรับเพื่อนดีกว่า อ้อ <laughs> ตายเลย